สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู สวนทุเรียนที่ เป็นกรณีศึกษาในการทำสวนทุเรียนแปลงจากนาข้าวมาเป็น สวนทุเรียนนะครับสำหรับพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาที่เริ่มจะปลูกนะครับ เราสามารถที่จะแปลงนาข้าวมาเป็นสวนทุเรียนได้นะครับ ในขณะที่เราทำสวนทุเรียนเราก็สามารถที่จะปลูก ข้าวในแนวของ ต้นทุเรียนได้นะครับ การทำสวนทุเรียนในสวน ในนาข้าวเก่านะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นดินทรายนะครับ ดินร่วนปนทราย ถ้ามองให้ชัดๆก็จะเป็นดินทรายซะส่วนใหญ่ครับ ดินมันจะแน่นมากเนื่องจากว่าการ ทำนานะครับ การใส่ปุ๋ย NPK มา 30-40 ปีการใช้น้ำนะครับ น้ำในการที่จะ ทำให้ เวลาทำนานะครับ อินทรีย์วัตถุที่อยู่ใน นาข้าว มันลอยไปกับน้ำมันจะเหลือเฉพาะทรายแล้วก็ ดินเป็นฝุ่นละเอียดละเอียดนะครับ แล้วก็ มีความแน่นนะครับ นั้นปัญหามาก ที่สุดก็คืออินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินนะครับสำหรับการทำ แปลงทุเรียนในนาข้าวนะครับ อินทรีย์วัตถุ ก็จะเป็นพวกที่ เราก็มาปรับมาใช้ให้หญ้าเนี่ยนะครับ เป็นตัวช่วยในการทำเป็นอินทรีย์วัตถุ ถ้าไม่จำเป็นเราก็อย่าเพิ่งตัดนะครับ ให้มันคลุมหน้าดินเอาไว้ อย่าพยายามปล่อยให้มันเป็นล้นๆนะครับ ข้อหนึ่งแสงอุลตราไวโอเลตมันสามารถที่จะทำลายจุลินทรีย์ทำลายเนื้อดินนะครับ ข้อสอง เวลาฝนตกหรือการให้น้ำมันจะ ไหลตัวที่เป็นแร่ธาตุ ปลีกย่อยนะครับ ที่เป็นโลหะหนักปลิวไปกับน้ำทำให้มันเป็นผลเสียมากกว่านะครับ การที่จะปล่อยให้ดินมันโล่งๆนะครับ เราปล่อยให้หญ้ามันขึ้นรกๆแบบนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะรักษาระบบนิเวศใน โคนต้นทุเรียนนะครับ ระบบ นิเวศข้างล่างมันก็จะมีไส้เดือนนะครับ มีจุลินทรีย์ มีเชื้อรา เพื่อที่จะทำให้ ระเบิดดินนะครับ รากมันมีการเดิน พอมีการเดินปันระเบิดดิน เนื่องจากว่ามันมีความชื้น มีน้ำ มีอากาศ เข้าไปจุลินทรีย์เข้าไปได้ แล้วก็ไปจับประจุกับตัวแร่ธาตุดึงเอาแร่ธาตุไปใช้ประโยชน์นะครับ ถ้า ต้นทุเรียนสามารถที่จะเอาพวก ซิงค์ copper แมงกานีสแร่ธาตุปลีกย่อยต่างๆเนี่ยนะครับ 30-40 ตัวเนี่ยนะครับ แคลเซียมเอยอะไรเอยนะครับ ดึงไปใช้ประโยชน์ได้ มันก็สามารถที่จะปรับตัวเองได้นะครับเราใส่ปุ๋ยไปนิดนึงมันก็สามารถที่จะ ตอบสนอง การที่มีใบปริมาณที่เยอะนะครับ มันก็จะใช้การสังเคราะห์แสงเพื่อสะสมพลังงาน พอมันมีพลังงานมันก็สามารถที่จะ ใช้ การธรรมชาติในการที่จะดึงรากไปใช้หาอาหาร ดึงรากลงไปลึกนะครับแล้วก็ดึงรากไปไกล นะครับเพื่อที่จะดึงอาหารที่อยู่รอบข้างขึ้นมาใช้ประโยชน์นะครับ ทุเรียนไม่ใช่หมูไม่ใช่ไก่นะครับโยนปุ๋ยโยนยาโยนอาหารให้แล้วมันจะกินได้เลยนะครับ มันเป็นตัวแร่ธาตุมันจะดึงไปใช้ประโยชน์ได้ยากนะครับส่วนที่เห็นเขียวๆมันอาจจะเป็นการดึงเอาแร่ธาตุที่อยู่ใน อากาศนะครับประจุนะครับไนโตรเจน มาใช้ทำให้เขียวก็ได้นะครับ อันปัญหา หลักเลยนะครับในการที่จะจัดการสวนทุเรียนนะครับ ก็คือการดึงแร่ธาตุในดินนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ให้ได้ดีที่สุดให้ได้เยอะที่สุด เราก็ เป็นเจ้าของนะครับเราก็สามารถที่จะช่วย เรื่องการ ใส่ อินทรีย์วัตถุให้เขาเพื่อที่จะ มีอินทรีย์วัตถุ ทำให้เกิดมีจุลินทรีย์มีไส้เดือนนะครับเป็นตัวย่อยสลาย ทั้งอนินทรีย์และอินทรีย์นะครับ พวกนี้มันมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ในการที่จะแลกประจุดึงเอาตัวแร่ธาตุไปใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้คือหลักสำคัญในการที่จะ ทำสวนทุเรียนนะครับพูดง่ายนะครับแต่ทำยาก การที่เราใช้สารเคมีไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าเพลี้ยยาฆ่ารา ยาฆ่าหนอน หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันทำให้ระบบนิเวศนะครับจุลินทรีย์เอยไส้เดือนเอยมันน้อยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องรักษา หน้าดินที่อยู่รอบกับต้นทุเรียนเอาไว้ให้มันเป็นระบบนิเวศนะครับ หญ้านี่ก็เป็นส่วนที่เราลงทุนน้อยที่สุดนะครับตัดก็เสียตังค์นะครับ เสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียค่าใช้จ่ายเสียแรงนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้ ถึงเวลาค่อย ฉีดยาฆ่าหญ้าหรือทำอะไรก็ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ติดตาม เกี่ยวกับสวนทุเรียนมาให้ ได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นการติดตามงานนะครับ ของ สวนทุเรียนที่แปลงจากนาข้าวมาเป็น สวนทุเรียนนะครับ ซึ่งมันมีความพิเศษหรือข้อที่จะต้อง ระมัดระวังเรื่องการ ปลูกเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นดินทรายนะครับ ดินจะแน่นนะครับ พื้นนาเก่ามันจะเป็นทรายมันจะแน่นงั้นเรา ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ขึ้นได้ดีนะครับ ก็ค่อยๆให้ความรู้ไปนะครับ เรื่องการ สร้างระบบนิเวศ ไว้ในสวนเพื่อที่จะทำให้การดึงไปใช้ประโยชน์ของตัวแร่ธาตุ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อย่าเพิ่งหวังปุ๋ย อย่าเพิ่งหวังในส่วนของที่เป็น ข้างนอกนะครับ เอาที่ธรรมชาติก่อน แร่ธาตุที่อยู่ในดินไม่ว่าจะเป็นข้างบนหรือข้างล่าง หรือเป็นอินทรีย์วัตถุ หรืออนินทรีย์วัตถุ มันมีเยอะพอที่จะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราอย่า ไปติดกับวิชาการในการที่จะ ต้องเปิดใจรับฟังนะครับ เปิดใจค่อยๆรับฟังว่าการใช้ประโยชน์แร่ธาตุเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญนะครับ ผมจะค่อยๆ ให้ข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ วันที่ 19 เมษายน 2565 นะครับ แปลงนี้เป็นแปลงของลุงแขกกับป้าแงนะครับ ขนาด 50 กว่าไร่ 60 ไร่นะครับ เป็นสวนทุเรียนทั้งหมดนะครับ แปลงจากนาข้าวมาเป็นสวนทุเรียนทั้งหมดนะครับ ก็มีผลด้านบวกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ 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 ท่านผู้ชมที่เคารพ แปลงที่ รักษา ระบบนิเวศเอาไว้กับแปลงที่ ใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดยาให้มันตายเป็นหัวโล้น ไปเลยนะครับ มันจะมีผลชัดเจนที่ ท่านผู้ชมได้ชมอยู่นะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ การที่ ทำให้หน้าดินมันโล้นเลยนะครับ ไส้เดือนไม่มีจุลินทรีย์ตาย แสงอุลตราไวโอเลตทำร้าย น้ำฝนชะล้างนะครับ ดินแข็ง การใช้ประโยชน์ของแร่ธาตุไม่ได้นะครับ เห็นผลชัดเจนนะครับ ปลูกมา 7-8 ปีได้ผลประมาณ สัก 30% นะครับ อีก 70% ก็แกลนนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่อธิบายง่ายๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ